รปภเผยก่อนเหตุการณ์เป๊กกระโดดเกาะรถกระบะแล้วถูกทำร้ายที่ปั๊มน้ำมัน เป๊กวิ่งไปกลางถนนแล้วก็โดดขึ้นหน้ารถแท็กซี่มาก่อน ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้โวยวายอาละวาดคล้ายคนเมาเหมือนจะทำร้ายคนขับแท็กซี่รปภพยายามจะเข้าไปช่วยแต่เป๊กหันมาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายหลังจากนั้นก็ยังกรี๊ดใส่อีกคุณผู้ชมครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นคลิปเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับที่เป๊กผลิตโชคเนี่ยกระโดดเกาะรถกระบะแล้วรถกระบะก็เลี้ยวเข้ามาในปั๊มหลังจากนั้นก็เกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันนะครับล่าสุดเองนะฮะปุ๊กสรปุกนะครับมีการโพสต์เอาไว้นี่ครับ ข่าวเรื่องก่อนเกิดเหตุเป๊กมีเรื่องทะเลาะกับรปภระหว่างเรียกแท็กซี่เริ่มออกมาแล้วก็เลยขอเปิดภาพที่พลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ส่งมาแล้วกันใช่เป๊กไหมแกถ้าใช่เราเรียกแท็กซี่แบบนี้มันไม่ได้ปะจบดราม่านี้หยุดกินเหล้าเถอะได้โปรดนี่นะครับแล้วก็เป็นภาพ ผู้ชายเสื้อดำคล้ายเป๊กซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะใช่นะครับกำลังคุยกับแท็กซี่อยู่ซึ่งภาพนี้มันก็ไปตรงกับข้อมูลของหลายๆสำนักข่าวนะครับอย่างช่อง3เนี่ยลงพื้นที่ไปแล้วก็เพจพี่สรยุทธ์ก็โพสต์ว่าทีมข่าวได้พูดคุยกับคุณเอนามสมมุตินะครับอายุ 23 ปีเป็นอาชีพรปภอยู่ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ห่างจากปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุโดยคุณเอเนี่ยเล่าบอกว่าเหตุเกิดเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆเห็นรถยนต์ยี่ห้อเอาผาดสีขาวมาจอดบริเวณป้ายรถเมล์หน้าหมู่บ้านก่อนที่เป๊กผลิตโชคเนี่ยจะเดินลงมาจากรถเอาผาดแล้วก็ไปนั่งหลับที่เก้าอี้หน้าป้ายรถเมล์หลังจากนั้นคนขับของนายเป๊กผลิตโชคก็เดินลงมาจากรถแล้วก็มาปลุกนายเป๊กผลิตโชคที่นั่งหลับอยู่หลังจากนั้นนายเป๊กผลิตโชคเนี่ยก็เหมือนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้โวยวายอาละวาดคล้ายคนเมาวิ่งลงไปกลางถนนไปโบกเรียกรถแท็กซี่และเคาะหน้ารถแท็กซี่เหมือนจะทำร้ายคนขับรถแท็กซี่ตนเห็นจึงเข้าไปเพื่อที่ช่วยเหลือแต่เป๊กผลิตโชคหันมาด่าด้วยคำหยาบคายนะครับรปภคนนี้ก็บอกอีกว่านอกจากจะโวยวายด่าทออาละวาดแล้วเขายังกรี๊ดออกมาตนเองตกใจก็เลยรีบวิ่งกลับเข้าไปในป้อมรปภเพราะว่ากลัวนะครับพอถามว่าในรถคันนั้นมากี่คนและคนขับรถของเป๊กผลิตโชคได้เข้าไปห้ามหรือไม่นะครับรปภก็บอกว่าในรถมาแค่2คนก็คือนายเป๊กผลิตโชคแล้วก็คนขับหลังจากที่เป๊กผลิตโชคได้ไปเคาะหน้ารถแท็กซี่ก็เห็นคนขับของเขาพยายามที่จะเข้าไปห้ามนะฮะรปภยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะตกใจมากแต่สำหรับเหตุการณ์ที่เป๊กไปมีปัญหาต่อภายในปั๊มตนเองไม่ทราบแล้วเนี่ยครับทั้งคลิปเอ่ยภาพเอ่ยก็ทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวยังไงรอทางเป๊กผลิตโชคนะครับออกมาอธิบายเรื่องราวทั้งหมดแล้วกันนะครับ